ในอุดรดวงมาลัยนะครับ อยู่บ้านเลขที่ 46/1 ตำบลหนองหญ้าปล้องบ้านสำนักโกนะครับ ก็ผม ก็ขอกราบขอบคุณทางพัฒนา และพนักชุมชนที่ให้โครงการนี้ผมมา ผมได้อบรมมา ผมได้ความรู้มาเยอะเลยครับ ผมก็จะทำใจผมมันชอบ อยากจะทำให้เกษตรกิจพอเพียง จากของพ่อหลวง และของรัชกาลที่ 10ท่านได้ให้โครงการนี้ผมมา ผมก็ต้องการอยากว่าทำเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้ เพื่อความสุขและประโยชน์ ของผมเองที่ ชอบและรัก อยากทำเศรษฐกิจตัวนี้ครับ พอดีเข้าเป้าหมายของผมเลย ผมอยากปลูก ทุกอย่างครับหลากหลายที่ ขายได้และกินได้เหลือจะกินก็ขายแบ่งปันให้พวก ชาวบ้านนะครับ ผมเป็นคนที่ ชอบ เลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์หรือเลี้ยงทุกอย่าง ที่เราเศรษฐกิจพอเพียงในครอบครัวของเราโดยที่ประหยัด โดยที่ไม่ต้อง ให้เงินซื้อ แล้วก็คิดว่าจะทำ สิ่งอันนี้ ต่อเนื่องไปตลอดจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เพราะผมเป็นคนที่รักธรรมชาติ และชอบ เศรษฐกิจพอเพียงตัวนี้ ผม จะขอขอบคุณทุกท่านที่ทำพัฒนาและ ราชการทุกส่วนที่สนับสนุนผมมา ผมภูมิใจมากครับ